ครับผมพอจะตั้งระบบแล้วครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนจูนแล้วครับผมตอนนี้ก็เดินสายสมบูรณ์แล้วครับไมค์สามตัวครับผมนี่ครับดูการการวางองศาแต่ละตัวจุดแต่ละจุดครับผมเราตั้งไมค์ห่างประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรยิ่งดีครับผมยิ่งตั้งไกลเท่าไหร่ความละเอียดยิ่งตามมาไกลเท่านั้นครับผมนี่เราใช้ไมค์ทั้งหมดสามตัวเพื่อดึง phase ครับดึง phase มาขยาย phase ให้มันเข้ากันมากที่สุด smooth มากที่สุดครับผมในการเดินฟังเสียงจุดนี้ แล้วก็เดินมาจุดนี้ครับผมถ้าได้เสียงเดียวกันมากที่สุดแล้วก็เดินมาจุดนี้สามจุดนี้จะเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมดนะครับผมเสียงเดียวกันจะเป็นความถี่เดียวกันทั้งหมดที่เราทำครับผมนี่แหละเป็นหลักสูตรเราใช้ไม้สามตัวครับเพื่อเฉลี่ย phase ครับผมให้มันได้กันเฉลี่ยความถี่ให้มันตรงกันมากที่สุดครับผมแล้วทีนี้ก็การวางแหลมครับผมแล้วก็ใช้แหลมตูดชิดกันโดยการเอียงออกมาครับข้างละสามสิบห้าองศาครับเพื่อลดจุด phase ให้ได้มากที่สุดครับในการเดินก็จะ smooth เหมือนกันครับผมเดินซ้ายเดินขวาจากแหลมขอบรับหน้าที่ไปขอบอย่างเดียวครับผมแหลมกลางก็รับหน้าที่ไปตรงอย่างเดียวครับผมแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็รับหน้าที่ฝั่งโน้นครับผมไม่ใช่ว่าหลายพวงหันมาทางเดียวกันมันไม่มาแล้วครับมัน phase กันครับผมจะมีความถี่ตกอับของมันครับผม แล้วก็ทางด้านตู้เราตะขอบก็เป็น mid low ครับ mid low สิบสอง นิ้วรถยนต์นะครับผมแล้วก็ มี mid high mid high ที่มีทั้งหมดสี่แถวครับ โดยชุดที่ใกล้ mid high ที่สุด เราจะตั้งความถี่ที่กว้างขึ้นครับผมแต่ชุดยิ่งห่าง mid high ออกเท่าไหร่เรายิ่งทำ bandwidth แคบลงมาครับผมประมาณนั้นครับผมเพื่อได้เสียงที่สมดุลมาไปดู power กันครับว่า power อะไรนี่ครับอาจารย์ power ก็จะเป็น Fox ทั้งหมดสีนั่นทั้งหมดเลยนะครับผมหลายยี่ห้อครับผมดูครับแค่เล็กทำได้ยังไงครับผมผมงงจริงครับสี่ channel เขาก็เป็นมานี่ครับสองหกศูนย์ อาร์ ที เอ ครับสองตัวครับควบคุมชุดเบสชุดหน้าชุดหลังตู้เบสได้เป็น Vertex ทั้งหมดครับเบส Vertex สองแถวเลยนะครับคันนี้ครับผม Vertex สองแถวเลยครับผมโดยการที่เรียกเราคือเราจะทำเสียงกลางนี้ให้เปลี่ยนสี่ชุดให้เป็นหนึ่งตู้ให้ได้ครับผมแล้วก็ดึงชุดนี้มาหาเบสครับผมเพื่อดึงอะไรลงมาครับเราไม่ได้ดึงมาแต่ละชิดละชิดนะครับผมหลักการเราทำคือทำชุดนี้ให้เป็นตู้หนึ่งใบซะก่อนครับผมแล้วก็จะมีครับตู้ข้างลืมเลยตู้ข้างครับนี่ครับตู้ข้างฝังอยู่ตรงนี้นะครับจะมีแหลมอยู่นี่ทั้งหมดสี่ตัวครับผมแหลมสี่ตัวแต่มันก็บังครับบังเสียงพอดีเลยเสียงแหลมของเราครับมาเรามาเข้าขั้นตอนจูนกัน อันนี้อันนี้เป็นแผนกให้กำลังใจครับในห้องครับแผนกให้กำลังใจนะครับผมครับวันนี้เฮียสายันซาวครับผมเฮียสายันซาวเฮียสายันซาวครับเออนั่นเฮียธรรมนูญซาวครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ลูกลูกชายเฮียสายันซาวครับ
เรคคอร์ดครับ
ลูกชายเรคคอร์ดอันนี้แม่ให้มากันใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังสื่อสารลูกน้องอยู่บนรถแห่ครับว่าคอร์สอะไรยี่ห้ออะไรต่อช่องอะไรขั้นแรกเราก็ต้องตั้งระบบก่อนครับว่าช่องนี้ดังอะไรอะไรก่อนเรามีอะไร F I R F I R F I R โอ้ คอร์สแพงขนาดคันนี้ครับสองหมื่นกว่าครับหนึ่งตัวหนึ่ง เอฟ ไอ อาร์ ตอนนี้เราก็แบ่งกันที่คอร์สเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเป็นแหลมครับ mid high เราให้ mid high ทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์เลยครับผม mid high ครับเก่งมากครับ หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ เค กันเลยทีเดียวครับสองช่องครับผมเป็นเสียงแหลมทั้งหมดกลางครับแถวกลางก็คือแถวที่ต่อจากแหลมครับเราก็ใช้ความถี่ หนึ่งพันสองร้อย ไปเลยครับผม หนึ่งพันสองร้อย เพื่อต่อจากแหลมได้เลยครับผมแล้วก็แถวริมสุดแล้วก็หนึ่ง หนึ่งพันครับใช้ หนึ่ง เค เพราะมันห่างมันห่างดอกห่างกันแล้วเราก็ต้องลดความถี่ที่ห่างออกมาอีก แล้วก็ mid low ครับ mid low ก็ทำงานแค่หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์ถึงสี่ร้อยเฮิร์ตซ์ครับผมนี่ครับ mid low ทำงานแค่นี้ อันนี้ก็เป็นเบสครับผม
มึงบ่ต้องเดียวต้องรังสิเว้าอีหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้แล้วทิ้งและเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ ก็แค่อาการคนเหงา บ่มีผู้สาวก็เอาสิรินี่ละอย่าเอาความเหงาเข้าตาก็บ่ลีลาไปใส่มีเอาคนเดียวสิริบ่คิดนอกใจ สิ่งเดียวที่พาเจ้าไป ก็คืออายบ่ได้เติมเน็ต
ครับ สายันทองสวัสดิ์ครับ เป็น ทีมงานอุบลเซนซาวครับ เป็นส่วนหนึ่งของอุบลเซนซาวครับแต่ว่าฟังเครื่องเสียง รถแห่หน่วยหนึ่งครับรถแห่หน่วยซีของอุบลเซนซาวครับ แต่มาเซตระบบโดยอาจารย์เอก ทั้งเสียงแหลมเสียงกลาง mid high mid low แล้วก็ทั้งขางความเนาะครับเนาะอาจารย์หลังที่ผมฟังวิจารณ์เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ หมุนรอบที่ทางดีสมที่ว่าเบิ่งในคลิปวิดีโอครับต้องฟังด้วยตัวเองครับบ่จักสิจักว่าดีดีบ่แต่ได้ยินไกลนะครับผมเดินพูดครับครับผมยางไปกกม่วงกกกยังแบบไกลๆผมครับแต่ยังเสียงเท่าเดิมครับ ระวังเสียงอยู่นี่ซ้ำนี่ไปผลผลกับซ้ำเก่าครับทั้งเบียดทั้งกลางทั้งแหลมแต่ก็รอบที่สร้างเขายังไม่ผลกับบอดบอดครับเสียงอยู่นี่ซ้ำนี่ไปผลผลกับซ้ำเก่าครับทั้งเบียดทั้งกลางทั้งแหลมแต่ก็รอบที่สร้างเขายังไม่ผลกับบอดบอดครับปกติรถผมรถของเสียซาเพิ่นจะถ้าทางจะบ่ให้คนฟังครับบ่ให้คนฟังอยู่ข้างหน้าครับ ตอนนี้อนุญาตให้คนฟังรถที่สร้างนะครับอาจารย์เอกเนาะ
แม่กันรถไปทางครับผม
ครับผม ถือว่า สมบูรณ์แบบเดินทีเดียวครับผม
ใส่ใส่ดอกเก้า
เปลี่ยนตัวใหม่
ต้นทุนไม่กี่บาทครับผมได้เสียงดีออกมาเลย
ครับ ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแบบว่าเข้าไปออกงานเท่ากับ happy ครับคนฟังกับ happy แต่ก่อนคนจะเต้นได้เฉพาะหน้ารถขับทั้งขาเขาก็พอได้ยินเขาว่าจะเปิดเพลงอย่างนี้ ครับผม ครับขอขอขอบคุณอาจารย์เอกครับชัยภูมิครับที่ทำให้อุบลไซซาวได้
ครับผมครับผมครับผม
เสียงดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผมก็ได้กับฝากอุบลไซซาวรถแห่อุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะครับ
มีกี่หน่วยครับมีกี่หน่วยนะครับ
มีห้าหน่วยครับรถใหญ่ครับเดี๋ยวจะขับเดี๋ยวกลับบ้านนี่ก็ขับมาอีกครับผม
มีห้าหน่วย
เจอกันคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายัณซาว Channel และก็ช่อง YouTube ผมเองนะครับสายัณทองสวัสดิ์ครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบายจวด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  สตาร์ทแล้ว